ปีนี้เนี่ยย่างเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับสำหรับกิจกรรม 4 มบวก1ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่นะซึ่งปีนี้เนี่ย เราบวกมาอีก1นะครับซึ่ง เราเห็นว่า ทั้งหมด ของ 4 มที่เราทำมาในอดีตเนี่ย มันเกิดมาจากสาเหตุของนักท่องเที่ยว นะครับที่อาจจะขาดจิตสำนึก หรืออาจจะคาดคิดไม่ถึงกับการมาเที่ยวในพื้นที่อนุรักษ์นะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับก่อให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยก็คือเราจะมีการ รับฟังความคิดเห็นจากองค์กรอนุรักษ์หลายๆกลุ่มที่รักเขาใหญ่ แล้วก็มาวางบทบาทภารกิจกันว่าเราจะทำอย่างไร นะครับให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับการอนุรักษ์ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับชีวิตสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่ นะครับจึงเป็นที่มาของการรณรงค์ ปฏิบัติการ 4 มขอคืนพื้นที่เขาใหญ่ในเวลานั้นนะครับซึ่ง 4 มเนี่ยประกอบไปด้วย ไม่ให้อาหารสัตว์ ไม่ขับรถเร็ว นะฮะไม่ส่งเสียงดังแล้วก็ ให้นำขยะกลับไปบ้านก็คือไม่ทิ้งขยะ นะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา3 ปีเนี่ยถือว่าได้รับความประสบสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะฮะมีหน่วยงานองค์กรเอกชนกลุ่มอนุรักษ์รอบๆเขาใหญ่เนี่ยมาช่วยเหลือในรณรงค์แต่ทีนี้ปีนี้ปีพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เราเพิ่มมาอีก1 ม นะครับเพราะจากการทำงานเราเห็นว่ามที่5หรือเราจะเรียกว่าเป็นมที่1ที่บวกขึ้นมาเนี่ย มันมีผลกระทบอย่างมากกับพื้นที่อนุรักษ์ไม่ว่าในเขาใหญ่หรือพื้นที่อื่นก็ตามนะครับซึ่งนั่นก็คือการนำสัตว์ ป่าเข้ามาปล่อย ซึ่งสัตว์ที่นำเข้ามาปล่อยเนี่ย มันหมายรวมถึงสัตว์ป่าที่ประชาชนเลี้ยงไว้ นะครับหรือสัตว์เลี้ยงที่คนเลี้ยงไว้หรือสัตว์ป่าที่ เป็นสัตว์ป่าจริงๆแต่ก็นำมาปล่อย นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้พอปล่อยขึ้นมาเนี่ยมันก็รบกวนระบบนิเวศรบกวนห่วงโซ่อาหารรวมถึงเรื่องของการนำโรคและที่สำคัญสัตว์เหล่านี้ที่นำมาปล่อยเนี่ยมันอยู่รอดไม่ได้ นะครับมันก็จะเกิดผลกระทบตามมาปีนี้เราก็เลยมีแคมเปญเพิ่มขึ้นว่าเป็น 4 มบวก1นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะจบแล้วล่ะกับภารกิจ 4 มบวก1ที่ตั้งแคมเปญไว้ 4 ข้อนี้นะครับเพราะงั้น ทาง ทางเราเองถือว่าเป็นหน่วยงานราชการ แล้วก็มีหน่วยงานเอกชนองค์กรรัฐต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วม
เรื่องการมาทำงานร่วมกับกลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาใหญ่เนี่ย เป็นอุทยาน ที่ ประกาศเป็นระดับต้นๆนะครับ แล้วก็ มีความสำคัญกับเยาวชนรอบพื้นที่อันนี้เราพูดถึง ในมุมแคบๆของเราก่อนนะครับ ที่เยาวชนที่ขึ้นมาทำกิจกรรมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนที่อยู่ใน จังหวัด 4 จังหวัดที่เป็นอาณาเขตรอบแนวเขตอุทยานนะครับ แล้วก็กลุ่มก้อนองค์กรที่เข้ามา ร่วมกันทำงานก็เป็นกลุ่มต้นกล้า กลุ่มใบไม้นะครับ แล้วกลุ่ม <coughs> ไม่ขีดไฟ แล้วก็กลุ่มอนุรักษ์อื่นๆ แม้กระทั่ง มูลนิธิสืบเองนะครับ จริงๆแล้วเรารู้สึกว่า เขาใหญ่ ให้ประโยชน์ กับคนทั้งโลก แต่เราจะเรียกร้องให้คนทั้งโลกมาทำในขณะที่เราอยู่ใกล้ๆพื้นที่นี่มันก็ดูมันจะไกลเกินไปนะครับ คราวนี้กลุ่มพวกเราที่ร่วมมือกันทำก็เลยคิดว่า เยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างหากที่ มีโอกาสใกล้ชิด แล้วก็มีโอกาสได้ดูแลสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนตัวเอง แล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นมาเรียนรู้ ที่สำคัญคือสิ่งที่ได้จาก การขึ้นมารณรงค์ครั้งนี้ก็คือ หรือทุกๆครั้งที่เราเริ่มทำมา ก็คือได้ประสบการณ์ของเด็กๆ ได้มาเรียนรู้ว่าธรรมชาติมีดียังไง ควรจะเก็บไว้ไหม ควรจะมีสิ่งสวยๆงามๆ มีอากาศ ให้หายใจดีๆไหมมีน้ำท่าให้ดื่มให้กินให้ใช้อยู่หรือเปล่า เรามาชี้ให้เห็นว่า คุณค่าความสำคัญมันอยู่ตรงไหน แล้วกลุ่มรักเขาใหญ่หรือกลุ่มอื่นๆที่มาร่วมทำกิจกรรมนี้ก็ เป็นเสมือนสะพานตัวหนึ่ง ที่ให้เด็กได้มีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับตัวเอง ในการจะดูแลทรัพยากรธรรมชาติทั้งของชุมชนของประเทศและก็ของโลกครับ
อ๋อตัวกิจกรรมนะคะทางวันที่ 28 ถึงวันที่ 2 นะคะ ก็จะมี เอาน้องๆอาสาสมัครขึ้นมา ซึ่งเราจะแนะนำในเรื่องของสื่อก่อนว่าผลกระทบของ 4มบวก1นี่มีผลกระทบอะไรบ้าง แล้วก็เราจะมีกิจกรรมอาจจะเป็นสื่อธรรมชาติเพื่อปลูกจิตสำนึกให้น้องๆก่อนนะคะ แล้วก็จะแนะนำเรื่องการออกไปรณรงค์กับนักท่องเที่ยว อาจจะแนะนำในด้านของ ว่าการเข้าไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยว หรือประชาสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยว ว่าควรต้องทำประพฤติปฏิบัติอย่างไรอะค่ะ
พวกเราในนามของกลุ่มแนวร่วมปฏิบัติการ 4 มบวก1ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่ ก็ขอเชิญชวน ทุกๆท่านนะครับ หากมีเวลาว่างในช่วงของวันที่ 28 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2557 นะครับ มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้ ในการรณรงค์เพื่อ เป็นกระบอกเสียง เพื่อเป็นตัวแทนกับสัตว์ป่าและก็ธรรมชาติ ให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้ว่าการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ หรือพื้นที่อนุรักษ์ใดๆเนี่ย ทำยังไง ที่เราจะได้ประโยชน์จากธรรมชาติ แล้วธรรมชาติก็จะได้รับประโยชน์จากเรา นะครับ แล้วพบกันครับกับปฏิบัติการ 4 มบวก 1 ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่ แล้วเจอกันครับ
สี่มอสี่มอ
กิจกรรม Bike Finder ครับ Save เขาใหญ่ก็ถือว่าจบลงอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ ตั้งแต่ปั่นจักรยานนะครับ มาทำโป่งสัตว์ป่า รวมถึง ได้ทำกิจ
รณรงค์
รณรงค์หลาย ๆ อย่างในเขาใหญ่ด้วยนะครับผมอย่างตัวกิจกรรมรณรงค์4มบวก1ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ครับ
แคมเปญที่ดีมาก ที่ให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัว เวลามาเที่ยวเนี่ยต้องทำตัวยังไงทำยังไงให้ถูกต้องเวลามาเที่ยว ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาปั่นทริปจักรยานแบบนี้กับพวกเรา Bike Finder ครับทำง่ายๆครับ เพียงแค่ส่งรูปถ่ายพร้อมจักรยานครับ มาที่ bikefinder360@hotmail.com ครับ และติดตามข่าวสารของพวกเราทาง Facebook ครับ Bike Finder at Friend ครับผม ส่วนทริปดีๆอย่างนี้ต้องขอขอบคุณมิตรภาพนักปั่นหลายๆ หลาย ๆ กลุ่มที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับกลุ่ม2ล้อโคราชครับยุวชนรักการปั่นโคราชครับผมกลุ่ม Mr. V Bike จากจังหวัดนครนายกครับ แล้วก็ BID Bike ครับจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ และที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณครับพี่หมอล็อตครับภัทรพลมณีอ่อนนะครับผมมากๆครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรามาแนะนำสิ่งดีๆให้กับพวกเรา แล้วก็สานต่อ กิจกรรมรณรงค์ดีๆ แบบนี้ต่อไปครับขอบคุณมากครับพี่หมอครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากครับ และทริปดีๆอย่างนี้นะครับ จะผ่านไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Trek และโปรไบค์ครับผมและสำหรับวันนี้ Bike Finder Save เขาใหญ่ครับ ก็ต้องขอลาไปในณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วครับ ส่วนทริปหน้าครับรายการ Bike Finder เราจะไปที่ไหนครับ ต้องติดตามครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคนนี้ อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธอ อยู่ทุกที เปิดใจแล้วให้โอกาสฉัน สักที อยู่ข้างๆเธอ อยู่ตรงนี้ อยากจะอยู่ข้างๆเธอ